ตกใจทำไมนะ
ก็ หนูตกใจเพราะว่าหนูไม่เคยคุ้นกับการที่จะมีคนนอนข้างๆอะค่ะ
ผมก็เหมือนกัน
หนูไม่นึกเลยนะคะ ว่าเราจะมีวันนี้กันได้
แต่ผมนึกนะ ตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกันนะ ผมนึกอยู่ในใจเสมอว่าวันหนึ่ง ผมคงจะได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ และเราก็ไม่หนีบุพเพสันนิวาส คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน
อ๋อที่บอกว่าแต่งงานเนี่ยนะ เพราะว่าโชคชะตา นะคะโอเค ดีละ
ไม่ใช่ เป็นเพราะว่านาวินต่างหากล่ะคนที่ชื่อนาวิน ผมเป็นคนกำหนดชีวิตของเรา คุณพิชานิกา ผมรักคุณ
มองหาอะไรอะพลา
ก็มองหาคู่ฮันนีมูนนะสินี่มองหาอยู่ตั้งนานแล้วยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
แล้วจะส่องหาอะไร ทำเป็นพวกถ้ำมองไม่ได้สอดรู้สอดเห็นไม่เข้าท่า
ไม่ใช่อย่างนั้นก็คิดถึงก็เลยมองหาดูว่าอยู่ตรงไหน ไม่ได้เหรอผิดหรือเปล่า
แหม ได้นะมันได้แต่ถ้าข่าวผมอะนะอย่ายุ่งเลยไม่ต้องนึกถึงด้วย
อะนี่หมอจะแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย
แน่นอนอีก3 เดือนเท่านั้นแหละ
เอาจริงเหรอหมอคิดให้ดีนะนี่ชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ
เรื่องแบบนี้มันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อย
หมายครับ
นะดีดี
จดหมายครับผมจดหมายครับ
เอามาเลยใจยวด
แหม sorry เสียใจครับของพารามิมีครับผมมีแต่ของต้นหนแม่แล้วก็ของคุณหมอครับผม
โอ้โห ของผมมีด้วยเหรอจ๊ะ
แหมทั้งปึกเลยครับผมคุณวิไลเลขาเขียนมาคนเดียวรวดเลยครับ
โอ้โห ขอบใจนะจ่ายยวด ขอตัวไปอ่านจดหมายแฟนก่อนนะพลา
ขอผมไปอ่านที่คนดิ สองคนไป
ผมก็ต้องไปก่อนครับ
จ่าแล้วนั่นของใครเนี่ยนะ
อันนี้ของผู้การกับของคนอื่นครับผม
จ่ายวดนี่เดี๋ยวก่อน ไหนช่วยค้นดูอีกทีซิว่ามีของผมซุกซ่อนอยู่มั่งไหม
ผมหามาเจ็ดตลบมิพานพบของพารา เอ๊ะชอบมาดักหน้ายวดขอลาไปทางนี้แหละครับ
ผลสอบออกมาแล้ว ปรากฏว่าน่าพอใจมาก ได้ A หมด มี B อยู่วิชาเดียว กลับมาผู้การต้องเลี้ยงโต๊ะจีนฉันอย่างที่สัญญาไว้นะคะ วันก่อนคุยกับพ่อ เรื่องงานแต่งงานของเรา ทุกอย่างโอเคไม่มีปัญหาค่ะ พ่อฝากบอกมาว่า ไม่ขอสินสอดเลยสักบาทเดียว แต่ผู้การต้องสัญญาว่าจะเลี้ยงดูฉันให้ดีที่สุด ไม่ทำให้ฉันต้องช้ำใจทีหลัง พ่อขอคำรับประกันแค่นี้อย่างเดียว ผู้การจะให้ได้หรือเปล่าคะ คิดถึงมาก นาวิยา
ตาจอน
เฮ้ย
นี่ตอนที่ฉันอยู่ข้างบนนะ
น่ะ
ฉันมองแลเห็นเรือมงกุฎเนี่ยผ่านมา
แล้วไงอ่ะ ก็ออกลาดตระเวนตามปกติไงล่ะอย่างนี้เลยนี่แล้วผู้การเห็นแล้วผู้การว่าไงบ้างไหม
จะว่าไงล่ะ
อ่า
ฮะจะว่าไงล่ะ
อ่า
เนี่ยผู้การกับคุณหนูเนี่ยนะ แอบไปอาบน้ำอยู่ท้าย เกาะนั่นน่ะ นี่รู้ไหมแกตอนนี้อะ ฮะผู้การเนี่ยยังไม่อยากจะเจอใครแล้ว
ทำไม
อยากเจอแต่คุณหนูคนเดียวจ้ะ <laughs> ทำไม ถ้ามาพูดแล้วไม่ไงไม่ชอบใจกันเหรอ
โอ้ยเขารู้กันตั้งนานนะเลย
รู้อะไรฮะ
ข่าวนี้นะรู้มานานแล้ว
ผู้ตายแล้วรู้แล้วแกทำไมไม่บอกฉันล่ะอบอยู่คนเดียวอะฮะ
เอ้า ใครๆก็รู้ว่าทางนั้นจะต้องไปนั่งบอกทำไมเล่า
I love you for sentimental reasons. I hope you do believe me. I'll give you my heart. I love you, and you alone were meant for me. Please give your loving heart to me
อืม
and say we'll never part.
<laughs> เค็มจังเลย
อย่าบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวเบื่อแล้วต้องหาคนใหม่มาจูบแทน
อืม แล้วถ้าเกิดผมหาขึ้นมาจริงๆแล้วก็ <coughs> ภรรยาผมจะว่าไงครับ
ก็ไม่ว่าไงมั้งคะคง เคยเห็นถ่านในหม้อไฟไหมคะหม้อไฟเลยเอาใส่หัวทั้งคู่เลย
อืม อืม
บอกซะก่อนนะคะ ห้ามมีเมียน้อย หรือคิดแม้แต่จะมีคู่ขาไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือถาวรเด็ดขาดไม่มี
ไม่มีสิทธิ์ <laughs> ดูฟังพูดเขาสิคู่ขงคู่ขาพูดน่าเกลียดจะตายไป นี่แค่เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาเท่านั้นเองถ้าผมไม่ได้บอกผมจะทำจริงซะหน่อย
หนูก็สมมุติเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมาก็ หนักกว่านั้นอีกนะคะ คอยดู
<laughs> เมียใครไม่รู้ดุจังเลยดุจังเลย แต่ดุอย่างนี้ผมก็ชอบของผมนะผมรักของผมอย่างเงี้ย <laughs> นี่นึกถึงตอนนั้นนะที่ร้านอาหาร แปลกนะทำไมผมหัวเราะไม่ออกเลยอ่ะ
ก็ อันนั้นนะคะบอกซะก่อนว่าหนูแค่ซ้อมมือแม้แต่ว่านั่งป้อนอาหารขึ้นไปป้อนมาหนูหมั่นไส้อะ
<laughs> ก็ตอนนั้นมันยังไม่แต่งงานมันก็หมั่นไส้ได้สิจ๊ะ <laughs> แต่รับประกันว่าจะไม่เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอีก
อย่าผิดคำพูดนะคะ
ด้วยเกียรติ ของลูกประดู่
I think of you every morning, dream of you every night. Darling, I'm never.